คำอธิษฐานประจำวัน ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพงหลาย แน่ทีเดียวที่ความรอดของพระองค์อยู่ใกล้คนที่เกรงกลัวพระองค์เพื่อพระสิริจะอยู่ในแผ่นดินของข้าพงหลาย พระองค์เองผู้ทรงสงวนชีวิตของข้าพงหลายไว้เพราะข้าพงหลายเป็นธรรมิกชนของพระองค์ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ประเสริฐทรงพร้อมที่จะประทานอภัย พระองค์อุดมด้วยความรักที่มั่นคง บรรดาประชาชาติที่พระองค์ทรงสร้างจะมากราบลงต่อพระองค์และจะเทิดทูนพระนามของพระองค์พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงสอนพระมาลาคาของพระองค์แก่ข้าพงหลายเพื่อข้าพงหลายทุกๆคนจะดำเนินในความจริงของพระองค์ และโดยคำสอนและคำตักเตือนที่ตรัสออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์นั้น ได้ช่วยสำรวมใจของข้าพงหลายให้เกิดเป็นความยำเกรงต่อพระนามของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงช่วยคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ และพระองค์ยังทรงเมตตาเล้าโลมคนที่ชอกช้ำและกำใจพระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดทำบาปต่อพระองค์พระองค์ก็จะลบชื่อผู้นั้นเสียจากทะเบียนของพระองค์ และผู้ใดที่ดำเนินชีวิตเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง ผู้นั้นก็จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระองค์ แม้แต่คนของพระเจ้าหากไม่กลับใจใหม่ก็จะพินาศเหมือนกัน และผู้ที่หว่านในย่านเนื้อหนังของตนก็จะเกี่ยวเก็บความเปื่อยเน่าจากเนื้อหนังนั้นแต่ผู้ที่หว่านในย่านพระวิญญาณก็จะเกี่ยวเก็บชีวิตนิรันดร์จากพระวิญญาณนั้น ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆจังหวัดบนผืนแผ่นดินไทย ขอให้ฤทธิ์เดชของการประกาศข่าวประเสริฐนำการปลดปล่อยพี่น้องคนไทยให้หลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้าย และขอให้จิตใจของคนไทยทุกๆคน หิวกระหายหาความจริงในพระวจนะของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมปากของข้าพงหลายให้ประกาศพระวจนะด้วยใจที่กล้าหาญและขอพระองค์ทรงรับรองคริสตจักรทุกๆแห่งบนผืนแผ่นดินไทยให้ทุกๆแห่งนั้นเกิดผลเป็นทวีคูณตามพระประสงค์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงนำให้ช่วงเวลาที่เหลือในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เป็นช่วงเวลาที่คริสเตียนไทยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ จะฉวยโอกาสในการประกาศเป็นพยาน และเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณผ่านทางออนไลน์ทุกๆวันทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน